สวัสดีค่ะ วันนี้สิพาไปเก็บหอยด้วยจ้า สิพาไปเก็บหอย อันพายางมาเบิงรอบๆเด้อจ้าเบิง สวยบรรยากาศ สวยมาก เป็นบ้านพักต่างอากาศเด้อจ้า บ้านพักต่างอากาศ เด้อจ้า เห็นอันทางอัน อันทางไอ้อันลงไปอันทะเลเด้อจ้าเดี๋ยวสิไอ้ทางลึกลับ เป็นทางลึกลับหรืออีหยังบ่รู้ <laughs> แต่เห็นทางใหม่เด้อจ้า ไปสิพาไปเบิ่งเด้อจ้า พาไปเก็บหอยมื้อนี้นะไป ตึง ไป ทางไปทะเลเด้อเนี่ย ไป เพิ่น เห็นแล้วทะเลทะเล ทะเลทะเลทะเล <laughs> บรรยากาศดีดี พุ่นนะเล็กน้อย และบ้านพักตากอากาศเขาเจ้าเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นอัน บ้านพักตากอากาศ ผู้ใดบ่รู้เด้อจ้า บ่แม่นบ้านพักตากอากาศของนายฝรั่งที่เรียกเด้อจ้า ไปสิพาไปเก็บหอยเด้อคุณ มองหอยเขาน่ะ เมื่อวานนี่บ่ได้เก็บ มาหานายฝรั่งก่อนว่า มันเป็นตาเก็บบ่ มื้อนี้เลยไปสิไป เก็บเด้อจ้าไป ไปเก็บหอยเด้อจ้ามื้อนี้นะ ลองเอาไปกินเบิ่ง ต้องกินได้อยู่หรอกเนาะ บอกว่าอัน ฝรั่งบอกว่ามาเก็บ เก็บเก็บแล้วเอาไอ้หอยแมลงภู่มา ได้นะจ๊ะ I try before นะจ๊ะ Oh thank you. มันบอกว่าแซ่บว่าซั่นอีกอีกสองอีกสองเดือน มันบอกว่ามันสิแซ่บมันสิใหญ่ว่าซั่น ลองเก็บมาจักหน่อยแล้วเอาไปเฮ็ดเด้อจ้าเบิ่ง ไปเฮ็ดให้กินเด้อเบิ่งเก็บก่อน พอได้เก็บเด้อจ้าเบิ่ง ลองเอาไปกินเบิ่ง เดี๋ยวถ้าไอ้ เดี๋ยวถ้ามื้อใดมาแล้วฮู้แล้วว่าเก็บไอ้หอยอยู่ไสสิได้มาเก็บแล้วจ้าเต็มอยู่เพิ่นบอกว่าอีกสองอีกสองเดือนไอ้ มันสิใหญ่กว่านี้ ก็เอาไปเก็บเอาไป เบิ่ง เด้อจ้าเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งโอ้ยเพิ่งรู้ถ้ารู้จังซี่สิมาตลอดเลยเนี่ยเบิ่งดู เต็มอยู่นะจ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง สิถ่ายให้เบิ่งเด้อ หาเอา ว่าอันใดมันใหญ่ น้อยหลายเขาก็บ่เอาเด้อจ้า น้ำกระได หาเลือกเอาเด้อจ้า ไปลวกเบิ่ง ขออนุญาตเก็บกันนะจ้า มันหลายให้ จ้า มาถึงที่พักแล้วนะจ้า ล่าง ล่างหอยไว้แล้วเบิ่ง เก็บได้เท่านี้นะจ้า เก็บได้เท่านี้ แต่เบิ่ง แช่น้ำบักนาวไว้ เพราะว่ามันยังน้อยอยู่นะจ้า เดี๋ยวมาข้าวหนาข้าวใหม่เราค่อยไปเก็บอีก มาข้าวหนากระเดือนตุลาก็พอดีเลย ลองไปเก็บเด้อจ้า เพราะว่าไอ้อันเพิ่นบอกอ้ายโอ้ยน้ำหก เพิ่นบอกว่าอีกสองเดือนแล้วค่อยมาเก็บ เพิ่นบอกว่าไอ้มันสิแซ่บกว่านี้เพราะว่ามันสิใหญ่ขึ้นนะจ้ะ อันนี้มันยังโตน้อยอยู่กับบลูเนาะ มาตั้งหลายเทื่อเด้อจ้ามาอยู่เนี่ย มาตั้งหลายเทื่อปีใหม่กับมา เอ่อคริสต์มาสกับมาเด้อจ้ามาตลอด เออ แต่บ่เคยย่างไปทางนั้นจ้าเทื่อเพราะว่าอันไอหาดมันไกลเด้อจ้าหาดมันไกล หลายหลายอันห่างกันไกลมากก็เลยแบบว่าไปย่างแต่ไปทางที่มันมีแบบว่าขายพวกไอศครีมนะจ้าแต่พวกทางนี้เป็นโขดหินก็นึกว่าเป็นโขดหินซื่อๆบ่รู้ว่ามันจะมีหอยแมลงภู่ ไม่นึกว่ามันจะมีหอยแมลงภู่เยอะขนาดนี้ เยอะมากเด้อพี่น้องเด้อจ้าเดี๋ยวมาคราวหน้าสิไปเก็บเบิ่งเนี่ย เพิ่นก็บอกว่ามันแซ่บ
Look, look my phone.
ที่จริงก็
Kate.
We need rope rope
Oh.
Yes, it's not bad. So <laughs> so ว่าซั่นค้าว่าแต่กับนายฝรั่งเพิ่นไฟอันเพิ่นเห็นอีหยังของลูกบุอันนั่นแหละอืม ก็เลยมาต้มน้ำเบิ่งเด้อจ้าเดือดแล้วก็เลยเอาลองเอามากินหน่อยนึงเบิ่งว่ามันสิเป็นตัวน้อยตัวน้อยเท่าใดเบิ่งเด้อจ้า เบิ่ง นี่ลงก่อน จ้ามาเบิ่ง โอ้ยรู้แล้วว่าอันไปเก็บหอยใส่บัดนี้มากิน มานี่ก็จะได้กินหอยซุมื้อซุมื้อเนาะ หลายอีดีเด้อจ้าหลายหลายเต็มอยู่โขดหิน แต่เราต้องรีบเก็บเด้อจ้าเพราะว่าไอ้น้ำมันขึ้นมาน้ำมันซัดมาน้ำมันขึ้นเร็วเด้อจ้าเราต้องไปเราต้องไปไอ้ เร็วเขาต้องไปตั้งสิบเอ็ดโมงประมาณนี้น้ำมันก็สิอยู่ลงไปอยู่ แต่อันนี้มันขึ้นเร็วมาก เพราะว่าเราไปสาย เพราะว่าข้าได้เจอกับอันคนที่แบบว่า อันเฮาสิเซาไอ้อันคาราวานอยู่อีกหม่องหนึงเด้อจ้ามันบ่แม่นเป็นบังกะโลจังซี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคลิปหน้าสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าว่าไอ้คราวหน้าสิมาอยู่หม่องใด เดือนตุลาเด้อจ้า ลูกปิดเทอมอันอาทิตย์หนึงว่าจะพากันมาอีกเพราะว่า book ไว้แล้ว นั่นแหละอันที่ไปซ่าไปเก็บหอยซ่าก็เพราะว่าถ้าอันถ้าเบิ่งคนเจ้าของไอ้คาราวานนั่นเด้อจ้าเพราะว่าไอ้ไอ้อัน เจ้าของเขามาบ่ายโมงว่าซั่นท้าถ่าก็เลยไปเก็บหอยซ่า มาต้มให้เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดอือมันน้อยหลายก็บ่กล้ากิน <laughs> ก็บ่กล้ากินเด้อจ้า โอ้ได้กินหอยแล้วมื้อนี้นะเมื่อวานนี่ก็อันไปย่างคนเดียวเนาะนายฝรั่งก็นั่งอยู่ถ่าลูกเบิ่งลูกจังซี้น่ะไปเบิ่งก็บ่กล้าเก็บก็บ่กล้าอันนั้นพอไอ้อันกลับมากลับมาอันที่พักก็เลยถามว่าต้องเฮาต้องไปเก็บเด้อมื้ออื่นมื้อวานนี่เด้อจ้าเว้าถึงมื้อวานเพิ่นก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวพาไปเก็บว่าซั่นเพราะว่าไอ้อันเขาก็กินกันได้ล่ะว่าซั่นก็รู้อยู่ว่ามันเป็นหอยแมลงภู่แต่มันตัวน้อยบัดนี้พอพอดีมื้อนี้ไปเก็บอันที่ฝรั่งย่างผ่านเพิ่นก็เลยบอกว่าแซ่บว่าซั่นเพิ่นว่านะแซ่บหลายแล้วก็ไอ้อันรอให้อีกสองเดือนเพิ่นว่ามันสิได้โตโตใหญ่กว่านี้อุ้ยคักหลายเยอะมาก จนว่าขนลุกมันหลายหลายเด้อจ้าซั่นอันเบิ่งเด้อจ้ามาเบิ่งว่ามันสิอันไอ้อันไอ้มันสิเป็นจั่งใดโอ้ยมันตัวน้อยหลายก็ได้เนาะก็บ่กล้ากินจั่งซี้ป๊าดแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนัวนัวบ่ได้ใส่ผงชูรสอีหยังเด้อจ้ามันยังนุ่มๆอยู่เด้อมันแบบว่ามันยังมันยังแล้วมันแบบอร่อย แล้วขนก็แล้วขนก็ไม่มีด้วยนะคะ เนี่ยแม่ขนมันก็จะบ่มีเด้อจ้า เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ มันกำลังแซ่บมันกำลังนัวเด้อจ้านะป๊าดฮู้หม่องแล้วโอ้ยแซ่บแฮงหลาย
You can taste the sea, can't you?
มักบ่หอยอะ
Mm. But you can see, taste the salt from the sea.
อืม
Have
Yeah.
Come again.
นั่นแหละแซ่บแซ่บเด้อจ้าคุณนะลูกชายอยากกินอีกว่ามันทำให้โอ้ no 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 hot ลูกไม่ดูไปอยู่ฮ้อน
Mm.
ลูกชายอยากกินอีก
Tell me, nice, she?
อืม
Yeah, they are.
Nobody ever believe me.
มาคราวหน้าจะไอ้นั่นเด้อจ้าจะตำน้ำพริกไอ้ซีฟู้ดมานำแล้วก็เอาโหระพามานำเอามาผัดอุ้ยผัดใส่อันไอ้โหระพาเนาะมันสิคักนะ
Whoa.
บ่จีเอามันเอา hair ออกค่ะ
What's that hair?
เดี๋ยว
Ew.
a little bit hair อืม
It's not hair, it's called the bits on the, the side.
ลูกชายก็มักมักเด้อจ้าอันหันหอยแมลงภู่เนี่ยนั่นแหละมันอร่อยเดี๋ยวจะเบิ่งดูมันบ่ค่อยใหญ่มันกำลังมันน้อยๆอันขนกำลังสีแบบออกจังซี้กำลังสิแตกจังซี้
Mm.
อืม
No.
นั่นแหละเดี๋ยวเอาต้มอีกก่อนลูกต้มน้ำเดือดๆก่อน อืม นั่นแหละเด้อจ้า
I have.
สั้น
Mine one's in the
คลิปนี้
spotted.
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเด้อค่ะ กดเป็นกำลังใจให้ในเด้อทุกๆคน อันพาไปเก็บหอยอันไอคลิปนี้เด้อจ้า เพราะว่าไอ อันเมื่อวานนี่ไปเบิงโอ้ยไปพ้อแล้วอันขนลุก มันเต็มอยู่โขดหินอยู่เด้อจ้า สุดยอดเลยมาข้าวหนานี่เซ็ต ต้องได้กินซุมื้อต้องอันพาลูกไปเก็บหอยตลอดต้องไปตต้องไปเร็วๆพาไปซ่าน้ำมันขึ้น มันสิเก็บบ่ได้เด้อจ้า คลิปนี้ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ